สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับป้าตุ๊อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ป้าตุ๊จะพามาปลูกบอนสีสตอเบอรี่สตาร์ค่ะ เขาสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นเขาใกล้ๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ มาดูต้นเขาใกล้ๆนะคะ ลายเขากำลังสวยค่ะ ลายจุดเขาจะแดงๆนะคะ นี่มีขีดเขียวๆ ลำต้นเขาก็กำลังแข็งแรงนะคะ กำลังแตกหน่อเลยค่ะ บอนสีสตอเบอรี่สตาร์ค่ะเพื่อนๆ กำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงดินเปลี่ยนกระถางเขากันนะคะ ไปค่ะ ไปปรุงดินให้เขาเลยค่ะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะ ก็จะมี ดินร่วนซุยผสมใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนี่ จุลินทรีย์ฟอสฟอรัส อาหารเพียบเลยค่ะ ใบมะขามแห้งค่ะ จะทำให้สตรอเบอรี่ของป้าตุ๊นะคะ สีสวย สีเด่นชัดลายสวยเลยค่ะ มีกากมะพร้าวสับ ที่ป้าตุ๊แช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็มี น้ำส้มควันไม้ค่ะ นี่ไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยนะคะ เปลือกไข่ค่ะ นี่ป้าตุ๊ตำมาไว้แล้ว แล้วก็ตัวนี้จะใช้ไล่มด ไล่พวกหอยทากอย่างดีเลยจ้า ไปค่ะ เราไปผสมกันเลยค่ะ เอากากมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ใส่ลงไปเลยจ้า เขาจะชอบกากมะพร้าวนะคะ ใส่กากมะพร้าวเยอะหน่อยค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลย ใบมะขามแห้งค่ะ ใส่รวมกันไปเลยค่ะ น้ำส้มควันไม้เราจะใส่สักสองฝานะคะ เปลือกไข่โรยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผสมกันไปเลยจ้า ปลูกได้กับไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยนะคะ เราคลุกเสร็จแล้วเราก็หากระถางมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เราได้กระถางมาแล้วนะคะ ใส่ถ่านลงไปเลยค่ะ ถ่านเขาจะทำให้ดินไม่แน่นนะคะ ให้ดินเขาร่วนซุยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ที่เราปรุงไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ปลูกไม่ยากนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ขุดหลุมตรงกลางเขาเลยค่ะ เพื่อที่เราจะเอาต้นบอนสีเรามาลงนะคะ เราก็เอาต้นกล้าสตรอเบอรี่สตาร์ของเรามาเลยค่ะ นี่เลย เอาออกจากกระถางเล็กเลยนะคะ แล้วเราก็วางลงไปเลยค่ะ ตรงที่เราขุดไว้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ใช้ดินส่วนที่เหลือลงไปอีกค่ะ กลบลงไปอีกนะคะ กลบดินเสร็จแล้วเราใช้กากมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ที่เหลือนะคะ กลบหน้าดินไปอีกนะคะ นี่เลยจ้า นี่จ้าเป็นอันปลูกเรียบร้อยนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็มารดน้ำเขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันเลยจ้า การรดน้ำของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊ก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งฝาค่ะ กับน้ำห้าลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังจะทำให้ต้นไม้ที่เราลงปลูกใหม่ๆ เขาแข็งแรงขึ้นเร็วนะคะ แตกรากด้วยค่ะ แล้วเราก็คนไปเลยค่ะ ใส่บัวของเราเป็นรสราดได้เลยค่ะ นี่เลย ไปค่ะ ไปรดกันเลย นี่ค่ะ เราลดลงไปเลยนะคะ รดเขาให้ชุ่มหน่อย ค่อยๆหน่อยนะคะ เพราะเราปลูกเขาใหม่ๆค่ะ รดน้ำเสร็จก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ